สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คือวัวพม่าเนาะ
อันนี้วัว
สาเหตุที่ซื้อมาหนึ่งก็คือมีเขียงรองรับ
มีเขียงรองรับ แต่ถ้าวัวไม่ราคาตก คือเขียงเขา จะมาเอาตลอดทุกนั่นทีนี้วัวราคาตกเขาประกัน วัวราคาตกแล้วเขาน่ะเอาเข้ามาเยอะด้วยเขียงทีนี้เขียงเขารับ
ครับผม
วันละเท่าไหร่วันละไม่กี่ตัวมันก็เลยเข้าไม่ได้มันล้นไง
ล้น อีกรอบหนึ่ง
หลายรอบแล้วบทเรียน
<laughs> กี่รอบแล้วครับบทเรียนเนี่ย
หนึ่งสองบะหนึ่งชาโลเล่สองบามันพม่านี่สองรอบ
ครับผม
เป็นสี่ละ
อืม
สี่รอบแล้วหัวอาหารนี่เปลี่ยนทุกเจ้า
หัวอาหารกี่เจ้าแล้วครับ
หัวอาหารนี่สามเจ้าแต่รอบนี้
สามเจ้า
คือมัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหมื่นศรีน้อยตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ชื่อเล่นชื่ออ้อม
ชื่ออ้อมนะครับเนาะ
จ้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงนะครับว่าการเลี้ยงวัวขุนมันเป็นยังไงบ้างนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ อันนี้คือ
แต่อันนี้คือตัวนี้คือ เอามาจาก ที่เขาเอามาให้นะมันตกตัวหนึ่งมันโล92ที่เอาเข้าอ่ะ มันตกตัวหนึ่งประมาณ29,000 30,000ก็มี
ตัวละ
ตัวละเพราะว่าเขาชั่งเป็นกิโลมาแต่
อ๋อเขาชั่งเป็นกิโลมาให้เราขุนต่อ ถูกต้องไหมครับ
ใช่แต่ตัวของพี่ซื้อมาคือตัวนี้ที่เหลือหนึ่งตัวพี่ลองเอาเข้ามาสามตัว
ครับผม
แต่พี่ขายไปแล้วสองตัว เมื่อวันที่ เท่าไหร่จดไว้อยู่ เขาเพิ่งโอนเงินมาให้วันนี้ สองตัวมันจะได้ กำไรอยู่ประมาณ5,000
กำไร5,000
ถึง6,000อยู่
ถึง6,000 บาท
คิดค่าต้นทุนหัวอาหารออกแล้ว
ครับผม ก็คือเราซื้อวัวตัวผู้มาเอง ถูกต้องไหมครับ
เราไปซื้อมาจากส้มปอย
อ๋อ ซื้อมาตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 25,000
ตัวผู้ตัวนี้นะ
ใช่ตัวนี้25,000แล้วพี่อีกตัวก็23,000ที่ขายไปแต่ตัว 23,000มันจะขึ้นเร็วกว่านี้มันจะตัวใหญ่กว่านี้ที่ขายไปอ่ะ
ครับผม อ๋อทำไมมันแตกต่างกันยังไงครับ
ตัวนั้นมันกินจุไงกินเยอะกว่า
อ๋อ ครับผม
แล้วทีนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนั้นน่ะมัน
มันแปลกอะไรใช่ไหม
เต็มเร็วกว่าสองตัวที่ขายไปอ่ะ
อ๋อ ไอสองตัวที่ขายไปกับตัวเนี้ย ลักษณะการกินแตกต่างกัน ไอตัวเนี้ย
ตัวนี้เขาจะกินแบบเลียๆนิดนึงกินแต่ว่าไม่ตะกละ
ไม่ตะกะ
แต่พวกนั้นกินแบบเกลี้ยงเลยแบบ
มุมมามเลย แล้วเราสามารถดูพวกโครงสร้างดูพวกแขนขาดูปากอะไรได้ไหม
ใช่
มันแตกต่างกับตัวนี้ไหมครับที่เราขายไปเนี่ย
แต่ตัวนั้นมันจะไม่ใช่ตัวบามัน แต่มันจะเป็นเหมือนกับ
อ๋อ ชาเล่
มันบามันแหละแต่ว่ามันเล่
เลมัน
เล่มัน
อ๋อ
มันก็แต่ตัวนี้มันจะเป็น
บรามัน
บามันเลย
ใช่ใช่ใช่ ก็คือไอ้สองตัวนั้นก็คือเลมัน
อืม
อันนั้นจะกินดีกว่าสายพันธุ์นี้โดยตรงก็คือไอ้บรามันเพียวๆ
ใช่
อ๋อ
แต่นี้มันก็เริ่มจะอันนั้นอยู่หน่อยแล้ว
ครับผม คือซื้อวัวมาเลี้ยงขุนได้กำไรแน่นอน
ได้เราซื้อเองได้กำไรเนี่ยได้กำไรแล้วจากที่พี่เลี้ยง2-3รอบเหมือนกันพี่เคยเอาของคือเอาของเขาเข้ามาตอนนั้น2 ตัวแต่เป็นเงิน ลองดู
ครับผม
มันก็เท่าทุน
เท่าทุน ลองมาแล้วเท่าทุน
คือเขาเอาเข้ามานี่ เขาชั่งกิโลมาแล้วที่นี่มันแพงไงมันตัวหนึ่งมัน ตอนนั้นตัวหนึ่งมันตก36 36,000นะต่อตัวแต่ตัวนี้
ครับผมตัวละ 36,000
แต่ชุดนี้29,000 31,000 32,000
ไม่แพง
ไม่แพงเท่าที่นั่นแต่คิดว่าจะได้กำไรแต่กลับเหมือนเดิมเพราะว่า
ทำไมครับ
วัวมันลดวัวมันไม่มีราคา
วัวมันไม่มีราคา ตอนที่เขารับประกันเราเนี่ยกิโลเท่าไหร่ครับพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นเขา97
97 บาทตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เขาให้87
หายไป10 บาท ถ้าเป็นวัวที่เราซื้อมาขุนเองเนี่ยได้กำไร
มันก็ ได้
ถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นวัวที่เรา ซื้อเขามา
แต่ถ้าให้เขาหามาให้นี่อันนี้มันเป็นวัวพม่าคือเขานำเข้าให้เรา
อ๋อ ครับผม
เราก็คิดว่าลองเลี้ยงดูเพราะว่ามันเขาว่าระยะสั้นแล้วมันขึ้นเร็วอย่างนี้นะ
อืม แล้วเป็นยังไงครับ
แต่ปกติ
ขึ้นเร็วไหมพี่
ถ้า แต่ตอนนั้นที่มันร้อนอ่ะมันไม่กินเลยนะ
วัว
ช่วงที่มันร้อนอ่ะ
วัวพวกนี้นะอ๋อ
โอ้ไม่กินเลยไม่กินเลยจนเนี่ยเพิ่งมากินอีกทีนี่
ครับผม
ตอน
ก็คือตอนที่ร้อนๆไม่กินเลย
ไม่กินเลย เนี่ยตอนนั้นแบบผอมซูบเนี่ยเพิ่งจะมากินอีกช่วงที่ฝนตกนี่แหละ
อ๋อ ครับผมคือวัวพม่าเนาะ
อันนี้วัวเขา
สาเหตุที่ซื้อมาหนึ่งก็คือมีเขียงรองรับ
มีเขียงรองรับ แต่ถ้าวัวไม่ราคาตกคือเขียงเขา จะมาเอาตลอดทุกนั่นทีนี้วัวราคาตกเขาประกัน วัวราคาตกแล้วเขาน่ะเอาเข้ามาเยอะด้วยเขียงที
ครับผม
นี้เขียงเขารับ วันละเท่าไหร่วันละไม่กี่ตัวมันก็เลยเข้าไม่ได้มันล้นไงล้นตลาด
ล้น อื ม
ตอนแรกๆเขาเอาแต่ของพวกพี่เนาะ60 ตัวอยู่ใน
ครับผมโซนเดียวกันละแวกเดียวกัน
โซนเดียวกัน ทีนี้พอเขานำเข้าเขาก็ได้ตัวละเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็เริ่มหาที่ทีนี้มันเยอะ
ขยายไปอีกอ๋อ
มันก็เลยทำให้
วัวล้น
วัวล้นมันไม่มีเขียงส่งมันก็ขีดเขียงออก
ครับผม มันเขียงน้อยแต่วัวเยอะขึ้นอ๋อตอนนี้ เราเจอหลายปัญหาเนาะก็คือเอาวัวพม่ามาขุนกับวัว ของไทยเองเนี่ยมาขุน แต่ว่าข้อเสียของวัวไทยก็คือเขียงไม่ค่อยมี
ใช่
ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าวัวพม่าเนี่ยมีเขียงแต่ว่าราคา
มีเขียง ใช่แต่ราคาตอนนี้คือมันตกเพราะว่าตลาดที่เขาจะเอาคือเวียดนามอะไรนี่คือเขาไม่รับแล้ว
วัวพม่าเนาะ
มันจะกินแต่ฟาง
พี่เลี้ยงไม่ค่อยกิน
กินแต่ฟาง
มันไม่ค่อยกินหัวอาหาร
มันไม่ค่อย
กินแต่ฟาง
ส่วนมากมันชอบกินแต่เห็นฟางนี้นะจับไม่ได้เลย
อ๋อกระสับกระส่ายเลยครับผม
แต่ถ้าคิดว่าถ้าเรา เลี้ยงน่ะเราซื้อมาเข้ามาเองดีกว่า แต่ว่าเราจะไม่มีตลาดรองรับแค่นั้นเอง
อื มสำคัญตรงนี้เลย
สำคัญคือ
ตลาดรองรับ
ตลาด เขียงนี่แหละเขียงที่จะเอาของเราอ่ะสมมุติว่า
ไป ต่อ
ใช่เราสมมุติว่าเราจะขุนนี่คือถ้าจะส่งเขานี่ก็คือต้องหัวอาหารเขานะ
อย่างนั้นเลย
ใช่เขาถึงจะเอา
อ๋อ
เราจะมาเลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้าเอาหัวอาหารจากตลาดเลยไม่ได้
อ๋อ
อืม
อันนี้คือปัญหาเนาะ
ปัญหา
อันนี้คือกฎเกณฑ์เลยเนาะ
ใช่
กฎเกณฑ์ ของการเลี้ยงวัวขุนเนาะ
อืม
ทำไมชาวบ้านอ่ะไม่สามารถที่จะ
อ่าใช่
สร้าง ได้เองเนาะ
จากที่ว่าเราเลี้ยงแค่3-4 เดือนเราได้กำไรไม่ต้องมาเลี้ยงวัว
ครับผม
ต้นน้ำไม่ต้องมาเลี้ยงนี่คือไม่รู้กี่ปีเราไม่ได้คิดต้นทุนใช่ไหมเออนั่นแหละ
อืม
แต่อันนี้แค่3-4 เดือนเราได้กำไร5-6 พันแต่ว่าเราไม่มีเขียงที่จะส่ง
ครับผม
นะเพราะว่าปัญหามันเยอะเหลือเกิน
วัว
ถ้าเราไม่เข้ามาตรงนี้เราไม่รู้นะว่า เลี้ยงวัวขุนแล้วมันปัญหาเยอะจริง
ปัญหาอะไรบ้างพี่อะ
ปัญหาตลาดจะเอาออกนี่ที่สุดเลย
ไอเลี้ยงไม่เท่าไหร่
เลี้ยงไม่เท่าไหร่เลี้ยงสบายเกิน
สบายเกิน
<laughs> สบายเกิน
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอาก็ถึงเวลานี่มันก็นอนถึงเวลาเที่ยงเราก็มาหัวอาหารให้มันกินน้ำเตรียมไว้มันก็กินของมัน ตกเย็นมาอันนี้
อืม
ตกเย็นมาก็ประมาณกี่โมงเราเคยให้กิน
ครับผม
เราเคยให้กินเวลา1 ทุ่มมันก็กิน1 ทุ่มเพราะว่าช่วงอากาศร้อนเราไม่ให้กิน
อืม อากาศร้อนไม่กินอยู่แล้ววัวขุนเนาะครับผม
ไม่กิน แล้วก็ให้กินช่วงเย็น
อ๋ออันนี้คือปัญหาที่หนึ่ง
แต่ถ้าเราไม่มีตลาดออกนี่คือจบเลย
จบเลย
ไม่มี ขนาดว่าเรามียังเอาออกไม่ได้เลย
อ๋อ คือตอนนี้อยากจะขายอยู่
แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
ครับผมสักกี่ร้อยโลเขาถึงมารับครับพี่
แต่ ตอนแรกเขากะว่า120 วัน
120วัน
แต่ว่าของพี่มันไม่กินตอนนั้นน่ะมันก็เลยไม่เต็ม
ครับผม
ขนาดนี้ก็ยังไม่ค่อยเต็ม
อืม
แต่ถ้าจริงๆแล้วเหมือนรอบที่แล้วนี่ปึ๊กเลยนะ
ปึ๊กเลยรอบที่แล้วกำไรไหมครับ
รอบที่แล้วก็ได้กำไรอยู่แต่มารอบนี้เนี่ยราคาตกมากเลยตกกว่ารอบที่แล้วอีกนะ
ไอ้วัว <laughs> วัวพม่าเนี่ย
อืม
ตกกว่ารอบที่แล้วอีกอ๋อ
อืมตกตอนแรกคิดว่าได้มา กิโล92 ถูก
ครับผม
รอบนั้นได้โล96รอบนี้ 92คิดว่าถูกพอจะ
อ๋อ
ได้บ้าง
ครับผม
กลับมา ราคาวัวตกตก
อืม
ตอนนี้ยิ่งจะตก
ตอนนี้ยิ่งจะตก
อืม
ตอนนี้น่าจะได้แค่ค่าแรงคืนนะหรือว่าไง
ได้จะได้อยู่ค่าแรงคืน
ได้ค่าแรงคืน
ตัววัวแต่ว่าจะกำไรมัน
น่าจะไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
ครับผม
คิดดูแล้วมันขนาดของ พี่ว่าเอาเข้ามาแค่20,000 กว่ายังได้กำไรตัวละ5-6 พัน
ครับผม ก็คือ
เราซื้อมาเอง
ผมมองเนาะเป้าหมายเนาะก็คือหลักๆก็คือเราไม่มีตลาด แล้วถ้าเราจะเลี้ยงมีตลาดเราต้องซื้อของเขาทุกอย่างเลย
อืม
เหมือนโดนมัดมือชกเนาะ
ใช่ เหมือนเขาบังคับให้เราเอาหัวอาหารเขา
ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่าง
ครับผมอืม
แต่ก็เอยหลายเขียงแล้วนะที่ไม่ใช่แต่เขียงนี้นะ
ครับผม ครับผม
เออเราเอาของโอ้ยหลายเจ้าแล้วเปลี่ยนทุกรอบ
คือทั้งที่เราอ่ะ ทั้งที่คนไทยเนาะเอางี้ก่อนเนาะมีวัวตัวผู้ของตัวเองเนาะ
อ่า อ่า
ทำไมเราไม่มีใครมาสนับสนุนเกษตรกรตรงนี้เนาะ
ใช่
ถูกต้องไหม
อ่า
อันนี้เหมือนกับว่าปล่อยลอยแพชาวบ้านเลยเนาะ
ถ้าอย่างเรามีวัวตัวผู้วัวลูกคอกเราเองเนาะ
ใช่ครับ
เราอยากจะทำเนี่ยอยากจะเลี้ยง มันก็ต้องหาตลาด
ครับผม
มันต้องหาเขียงให้ได้
ผมว่าถ้าองค์กรภาพใหญ่ๆนะเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยถ้ามีโควต้าให้ชาวบ้านเนาะ
อืม
ผมว่าชาวบ้านอยู่ได้นะแล้วก็รวมวัวไปส่งออกนอกเนี่ยผมว่าได้ยังไงก็ได้เพราะว่า
ได้ แต่ถ้าเขาถ้าตอนนี้ถ้าจีนหรืออะไรเขา เอาของไทยก็คงจะเหมือนจะดีนะแต่ไม่รู้
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้น
แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ
แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ครับผม
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
สาเหตุเดาๆก็น่าจะเป็นการเมืองผมว่านะเรื่องระหว่างประเทศด้วยนะครับเรื่องระหว่างประเทศ
ใช่ ตอน ไอตอนแรกอะตอนแรกๆเลยที่เลี้ยงรอบแรกอะเลี้ยงชาโลเล่อะ มันก็ดีนะคิดว่า
ได้กำไรเท่าไหร่ครับรอบแรกตอนนั้น
ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นน่ะได้กำไรอยู่ ชาโลเล่
ครับผม
แต่พอมาสักแป๊บเออเรามันมีวัวบรามัน แต่ว่าเราว่าชาโลเล่มันแพงเอาเข้าเนอะตอนแรกแพงเออก็เลยเอาบรามันมาบรามันมาปุ๊บไอ้คนขายหัวอาหารก็จะขายอย่างเดียว
ครับ อ๋อ
ไม่ยอมมาเอาวัวสักที
วัว ไม่มาเอาวัว
เออไม่มีตลาดออกและเขาก็จะกินกับเรา
อ๋อ ตลอดเลย
เหมือนกับเราได้100เขาจะไปหาตลาด101 บาทนี้นะ
อ๋อ
เออไอเราก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องติดต่อหาเจ้าอีกเจ้าหนึ่งมาเอาไป
ครับผม
อีกเจ้าหนึ่งมายกไปปุ๊บเขาก็มีข้อแม้ว่าต้องเลี้ยงกับเขาหัวอาหารเออก็เอามา
อ๋อ
ไอตอนมาพูดกับพากันพูดดี
พูดดี
เออ
พูดเพื่อที่จะขายหัวอาหาร
ใช่
<laughs> ถูกต้องไหม
อ่า
อ๋อ
อันนี้เจ้านี้ก็มารอบที่สองนี่รอบนี้รอบนี้รอบนี้เหมือนจะ
มีปัญหา
มีปัญหารอบแรกนี่ยอมทุกอย่าง
อ๋อ
นี่รอบนี้เริ่มละเออเริ่มจาก
อ่ะ ลงทุนไปเท่าไหร่พี่ตอนนี้
อันนี้เหรอ
ครับผม
วัวเข้าตอนแรกมัน300,000กว่าแล้ว
300,000 กว่าบาท
อืม
หัวอาหารเท่าไหร่ครับตอนนี้
หัวหารตอนนี้มัน ที่มันหมดไปนี่มัน372 ถุง ถุงละ365 โลโอ้ยถุงละ365 บาท
ประมาณเกือบ 100,000ถึงอยู่เกือบแสนแหละ
ประมาณเท่าไหร่ ถึง ถึงถึงแสนไหมถึงนะ
ถึงครับ โอ้ลงทุนเยอะเหมือนกันเนาะ
ทุนเยอะ
แล้วคิดไหมครับว่ามันจะได้กลับมาคืนเนี่ย
แต่ถ้าทุนนี่ได้อยู่แต่ก็ได้บางครั้งแต่รอบนี้มันจะขาดทุน
เหมือนจะขาดทุนเนาะอ๋อ
อ่าแต่รอบนี้พี่ มันไม่ตอนนั้นมันไม่กินมาอะไรเนาะซื้อยาซื้ออะไรนู่นมาฉีด <laughs> หลายอย่าง
ไม่ใช่ว่าแค่หัวอาหารฟางไม่ใช่นะ
ยาบำรุง ไม่ใช่
มียาด้วยนะอ๋อ
ยาบำรุงมั่งยาถ่ายพยาธิเขา
ครับผม
ตอนที่เขาไม่กินนะเนาะแล้วก็ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรอย่างน้ำมูกไหลเงี้ยก็จับ
ครับผม อ๋อ ทำเองเลย
หัดทำเอง
<laughs> ทำเองแล้วไม่ไหวเนาะที่จะจ้างเขาเนาะ
ตอนแรกให้หมอมาฉีด ตัวหนึ่งก็ตก300แล้วเข็มละ100เข็มละ100เนาะ
ครับ
พยาธิบำรุงเนี้ยทีนี้เขาก็บอกให้เรา
อืม ทำเองเลยเขาก็สงสารเราแล้ว
ทำเองเลยก็เลย เราก็ จับเอาลองก็ลองว่า
<laughs> แล้วทำได้ไหมครับ
กินเองเลยทำ <laughs> ก็เลยทำเอง
อ๋อ จากที่คนไม่เคยทำเลยเนาะ
จากที่เราไม่กล้าทำน่ะ
ครับผม
ก็ให้แฟนดึงมาก็เห็นเขาทำไงเราก็เอาอย่างนั้นเลยทำเองไปเลย
อ๋อ ครับผม
ซื้อสลิงซื้ออะไรมาเองจัดการเอง
อ๋อแต่ว่าไม่ท้อเนาะ
ไม่ท้อรอบนี้เสร็จก็ต้องหาตัวใหม่ <laughs> ต้องแบบหาวิธีใหม่เข้ามา
ก็คือเราลองมาทุกวิธีแล้ว
เราลองมาทุกวิธี
คิดว่าจะเอาวิธีไหนที่นี้ครับที่
ทีนี้คือ เอาวิธีคือไปซื้อเองแล้วก็มาขุนแบบเขาเรียกว่าขุนอิสระ
คุณอิสระ
ขุนอิสระนี่คือกินหญ้ากินลำกินหัวหารเราซื้อหัวหารจากไหนก็ได้ แต่เขาจะเอาแค่300 ถึง 400 โล
ครับ
ที่พี่ๆเขาไปดูนะแต่เรายังไม่ได้
ครับ
ไปดูนะ เขาจะรับ เขาบอกว่าอยู่นู่นอะไร
โลละเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาให้โลเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคิดอย่างนั้นคือ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
3-4 เดือนมันก็คงจะได้300-400 โลเสา 2-3 เดือนนี่ประมาณนั้นเขาก็จะมาดูก็ แต่จะเลี้ยงเยอะไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่าเวลานั้นมันจะไม่มีตลาดออก
อืม
รอบหนึ่งเราเอาเข้าประมาณ10หรือ
7-8 ตัวเนาะ
7-8 ตัวอย่างนี้แต่ถ้าเราเลี้ยงเยอะ
คือถ้าเยอะมันก็ล้น
มันก็ล้นใช่
อ๋อผมเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าเรามันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเยอะมันซื้อที่ไหนก็ได้เนาะแล้วเขามีตัวเลือกเยอะเขาก็ไม่
ใช่
ให้ความสำคัญเราละเขาก็จะไปกดตรงนั้นกดตรงนี้แล้วเขาดูว่าตรงไหนได้ราคาเขาก็จะเอาตรงนั้นอืม
อันนี้คือ รอบนี้คือบทเรียนอีกรอบหนึ่ง
บทเรียนอีกรอบหนึ่ง
หลายรอบแล้วบทเรียน
<laughs> กี่รอบแล้วครับบทเรียนเนี่ย
หนึ่งสองบะหนึ่งชาโลเล่สองบามันพม่านี่สองรอบ
ครับผม
เป็นสี่ละ
อืม
สี่รอบแล้วหัวอาหารนี่เปลี่ยนทุกเจ้า
หัวอาหารกี่เจ้าแล้วครับ
หัวอาหารนี่สามเจ้าแต่รอบนี้
สามเจ้า
คือมันหัวอาหารรอบนี้สองรอบแรกนี่เขาดีเนาะ
ครับผม
ยังไงก็ยอมเราทุกอย่าง
อืม
แต่มารอบนี้งอแงแล้วเริ่มแล้ว
งอแงแล้วเริ่มงอแงแล้วเนาะ
เริ่มรู้แล้วว่า
<laughs> เป็นยังไงเนาะเราไม่ได้พูดถึงบริษัทไหนนะเราแค่บอกว่า
แต่ที่ไอ้ที่เขานั่นคือเพราะว่าวัวมันราคาตกจริงๆ
ครับผม
เขาก็เลยหาออกไม่ได้แล้วเขาก็เอาวัวเข้ามาเยอะแล้วเขียงเขาก็
อืม
มันล้นเขียง
ล้นเขียง
ที่อยู่ในบ้านเขาได้ตัวหนึ่งก็ได้600กิโลตัวแล้ว
ครับ
สามตัวเขาก็ได้ไป 1,800
1,180,000
1,800ก็180,000แต่ว่าหักหัวหารเท่าแล้วแต่เขาได้กำไร
อ๋อ
อยู่
ส่งที่ไหนครับ
เจ้าเดียวกันแต่ว่าของเขาคือบามัน
อ๋อ บรามัน
แต่ว่าเขาเป็นคนเอาเข้าให้เหมือนกันเขาให้เราลองเลี้ยงดูบามันกับพม่า
อืม ครับผม
ว่าเราจะเลือกเอาอันไหนแต่ว่าบามันมันก็ดีเหมือนกัน
อืม คือ
เวลาเราดูร้อนมันก็กินตามปกตินะแต่นี้ร้อนไม่กินเลยวันนั้นไม่รู้เป็นไง
อ๋อ วัวพม่านะอ๋อ
ไม่กินเลยไม่กินเลย
แสดงว่าไม่ตอบโจทย์เลยใช่ไหม ไม่ตอบโจทย์เลยใช่ไหมครับ
ว่าโอ้ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> ผมคิดว่าวัวพม่ามันจะทนแดดเนาะ
แต่ไม่รู้ตอนแรกๆเข้ามาปุ๊บเอาเข้าปุ๊บโอ้กินอย่างดีเลยนะ กินแบบ
เกลี้ยงเลย
พอเข้า พอเข้า2 เดือนปุ๊บถึงร้อนหน้าร้อนร้อนเข้ามาปุ๊บ
ชะงักเลย
เอาละชะงักเลยทุกตัวเลย
มันทำยังไงครับร้อนนอนอย่างเดียว
มันนอนเลยมันไม่กินเลยมันจะกินแต่ฟางอย่างเดียวเลยไม่กินเลยนะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ให้กินตอนเที่ยง เอามาดึกๆก่อนแล้ว ให้กินนิดเดียวให้คนละนิดครึ่งถังนิดเดียว
อืมปกติเราให้กินเยอะกว่านั้นอยู่แล้ว
ก็เหมือนเดิม ปกติเข้ามาแรกๆเนี่ยเต็มเต็มเต็มเลยนะแทบจะไม่ทันกินแบบหมดหมด
ครับผม อืม ครับผม
ฟางวางหมดหมดหมด
อืมนี่คือหัวอาหารนะผู้ชมครับกิโลไอ้ถุงละ
30 กิโล
30 กิโลราคา
365
365ปกติ
ปกติตอนนั้น
มันน่าจะลดลงเนาะ
เราจาก 280มา 300
วัวถูกเนาะ อ๋อ ครับผม
มา320มารอบนี้365เอา
แพงกระโดดถีบเลย
แพงขึ้นไป
จากวัวราคาถูกๆหัวอาหารแพง
เออ ใช่
มันสวนทางกันเนาะ
เราก็คิดว่าต้องเอาของเขาเพราะว่า
ครับผม
มันไม่มีเขียงออกเนาะ
อืม
ก็เลยยอม
ครับผมเนี่ยผู้ชม
แต่ถ้าวัวราคาไม่ตกมันได้ที่100 กิโลละ100เหมือนเดิม
ก็ได้
ก็ได้
ก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้
แต่อย่างนี้น่าจะอยู่ไม่ได้แหละผมว่าเนาะ
แต่อยู่อย่างนี้โอ้ลดจาก100คิดดูตัวนี้เหลือ87อะลดไปเท่าไหร่อะ
ครับผม
เนาะ
หลังเดือนเมษามาวัวไม่กิน
ช่วงที่มันร้อนจัดๆเห็นไหม
ท้อเลย
ท้อมากเลยเห็นเข้ามาเดินเข้ามาเนี่ยคือมันยังเต็มแล้วโอ้ยจะเลี้ยงไหมเนี่ยเมื่อไหร่มันจะ
อืม
มาเอา
ครับผม
<laughs> แบบมันท้อมันเหนื่อยมัน
อ๋อผู้ชมครับใครว่าเลี้ยงวัวมันจะสบายเนาะ มันไม่สบายเนาะ มันท้อเนาะ
มันไม่สบายมันท้อแต่ถ้าเห็นเขากินเราก็มีความสุข
ใครจะ ใช่ครับ
แต่มันไม่กินเด้
อืมแล้วใครจะไปเชื่อว่าไอ้วัวลักษณะเงี้ยมันจะไม่กินตอนร้อนเนาะ
อืม
อืมแปลกนะวัวพม่าเนาะ
เอออืม
มันก็ติดวัวไทยบ้านนะ
มันเออ
มันก็ลักษณะวัวไทยบ้านเองนะเพียงแค่ว่ามันมีโหนกสูงๆตรงนั้นเนาะ
เออ วัว ใช่ใช่
อืมแต่อากาศร้อนไม่กินเฉยเลย
อ่า
แล้ววัวไทยบ้านเนี่ยอากาศร้อนกินไหมพี่
กินแต่วัวที่พี่ซื้อมาจากส้มป่อยที่พี่เอาเข้ามามันจะมีโหนกเหมือนกันตัวนี้นี่เหมือนตัวนี้แต่ว่ามันกิน
กินใช่ไหม อืม มันกิน
กินที่นี่คอมันจะใหญ่กว่านี้นะ
อ๋อ
ที่เอาตัวมันก็แล้วหนังเนื้อมันจะ
ขยายออก เต็ม
ตุบตับตุบตับเออนั่นคือวัวที่มันกินตลอดมันไม่ได้หยุดเออมันกินแล้วเอาเข้ามาหลัง
อืม ครับผม
พวกลิงเอเอาเข้ามาหลังประมาณเกือบเดือนอ่ะ
ครับ
เราได้ออกก่อนแล้วเออ
อื ม
แล้วตอนนี้นี่เดือนกว่าไม่กินอ่ะตอนร้อนๆตอนนั้นอ่ะโอ้ย นี่เพิ่งจะมาฝนตกช่วงหน้านี่เออเริ่มจะกินอีก
เพิ่งจะกินใช่ไหม ตัวนี้ซื้อมาเอง
เขาซื้อมาเอง
ตัวนี้เขาชั่งกิโลมาพร้อมแล้ว
เขาชั่งมา ชั่งกิโลมาครบ
คือไอ้คนมาส่งเนี่ยก็ได้ค่าวัวอยู่แล้วกำไรเนาะ
ใช่
ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้
แล้วก็ค่าหัวหารอีก
ค่าหัวหาร
แล้วก็ค่าจับไปอีกใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องมีได้อีก3 step เลยเนาะ
ใช่เขียงให้
อ๋อ
เขียงให้90โอ้เขียงให้88เขาก็ให้เรา87ประมาณนี้
อืมเขา
มั้งเราก็คิดเนาะไม่รู้
ขี้ มันต้องได้ครับไม่มีใครทำอะไรฟรีแน่นอนแต่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยเนาะจะเห็นใจกันขนาดไหนเนาะใช่ไหม
มันต้องได้ อ่า อ่า อ่า
คุณเมียที่แค่ประสานงานเนาะ
อืม
เราเป็นคนเลี้ยงเนาะเราเจอทุกปัญหานะผมว่าเนาะ
เจอทุกปัญหา
ครับผมเขาไม่เจอปัญหานะ
เขาไม่เจอเราแต่ผู้เลี้ยงจะเจอทุกปัญหา
ใช่ครับเขานี่จะไปหยิบตรงไหนก็ได้ในที่เขาไปวางแผนไว้เนี่ยแต่เราเนี่ยคนเลี้ยงเนี่ยน่าจะรับกรรมเลยผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราไม่รู้จะไปส่งที่ไหนเนี่ย
อืม ใช่มันก็ต้องรอให้เขามาเอาไม่รู้เราก็ไม่รู้ถ้าเราไปส่งเจ้าอื่นเจ้าอื่นเขาไม่ได้รับเราเขาก็ให้เรา82มั่งให้เรา
อืมให้ถูกอีก
ให้ถูกกว่านี้อีกนะ ตอนนี้ถ้าน้ำมันสกปรกหน่อยพี่ก็เปลี่ยนให้มันอีก
อืมเปลี่ยนน้ำทุก
ให้
เกือบทุกวันเลย
อุ้ยเช้าที่เช้าตื่นเช้ามาถ้าให้หัวอาหารเสร็จแล้วคือต้องล้าง ล้างแล้วเปลี่ยนเลยคือเห็นมันมีเศษอะไรนี่คือพี่เปลี่ยนเลยพี่ไม่ให้มันกินนั่นนะ
อ๋อ ครับผม
เหมือนกับเรากินน้ำอะไร
ไม่สะอาดเนาะ
ไม่สะอาดเราก็ไม่อยากกินใช่ไหมเออพี่ก็ต้องดูว่าถ้ามันมีเศษฟางเศษหัวอาหาร
ครับผม อืม
มันต้องเปลี่ยน
ครับผมแต่ว่าพี่
แต่ถ้าค้างปุ๊บหัวถ้าหัวอาหารมันเข้าไปมันก็จะมีกลิ่นเหมือนนั่น
อืดเนาะ
อืม
กลิ่นหืนผมว่าเนาะ
อ่ามันก็จะมีกลิ่นมันก็เหมือนกับดมดมไปมันก็ไม่อยากกินแล้วน้ำ
ครับผม <laughs> อ๋ออย่างนั้นอีกครับผม
พี่คิดว่าอย่างนั้นเหมือนเรากินน้ำมันแหละ
100% ครับพี่วัว เด็กมาเลี้ยงนี่กินง่าย
กินง่ายแต่นี่เหมือนกับเขาเอาวัวที่มีอายุมากเกินไปมาให้เราหรือเปล่า
อืมมันก็เลยไม่ค่อยกิน
มันก็เลยไม่ค่อยกิน
ครับผม
เอาวัวมีอายุมาแหละมาให้เรา
น่าจะใช่แล้ว
มันก็เลยไม่ค่อยกิน
<laughs> น่าจะเอาวัว เลยอายุ การกินการนอนอ่ะมาให้เราเอาวัวแก่มาให้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยกินอ่ะผมว่าเนาะ
อืม มันก็ไม่ค่อยกิน
ครับผมแต่ถ้าไอตัวที่พี่ซื้อเองนี่เป็นวัวเด็กเนาะ
วัวเด็กประมาณ2 ปีเนี้ยเออ 2 ปีกินดี
2 ปีนี่กินดีเลย ครับผม
สอง
กินแบบว่าสบายใจเลย
กินแบบให้คือหมดให้คือหมดเลยเราก็เออแบบ
ครับผม มีกำลังใจเลี้ยง
มีกำลังใจเลี้ยงเห็นมันกินเราก็เออดีใจ
ครับผมแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ค่อยกินเลย
ไม่ค่อยกินเลย
อ๋อ แสดงว่าน่าจะใช่แล้วพี่ <laughs> น่าจะเป็นวัว3 ปีกว่าๆแหละ
พี่ก็คิดว่ามันจะ วัวนั่นมาให้พี่พ่อค่ะ
ครับผมคือถ้าวัวน่ะหัวอาหารระดับนี้นะยังไงก็ต้องกินพี่
มันก็ต้องกิน
ครับผมแต่ผมมองแล้วน่าจะเลยวัยเขาน่ะเขากิน
แต่ตอนมาตอนแรกๆมันก็กินแต่ว่ารอบนั้นอ่ะเป็นวัวพม่าเหมือนกัน แต่มันเข้ามาฤดูร้อนเหมือนกันมันก็กินเลยนะ
อายุนะผมว่า
มันเป็นอายุเนาะ
อายุของวัวมีส่วนเลย
อายุของวัวว่างั้นแหละ
ครับผม
ตอนนั้นไม่เห็นมันจะเลือกเลยมันก็กินนะ
อืม
กิน มันตัวใหญ่กว่านี้อีก
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ฝากข้อคิดหรือกำลังใจถึงคนที่เลี้ยงวัวอยู่ครับต้องทำไงบ้างครับ
ต้องสู้
ครับผม
แต่ถ้าการเลี้ยงมันก็คิดว่าง่ายแต่ว่ามันต้องมี เขียงรับต้องมีตลาดที่มั่นคง
ตลาด ครับผม
ต้องสู้
ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ